ทิ้งช่วงนะครับซึ่งโดยปกตินะครับ วัดป่าเวฬุวัน จัดงานปริวาสกรรมเดือนเมษาแต่ว่าเป็นเดือนที่ฝนตกตลอดนะครับบ่เคยมีปีใดที่ว่าฝนบ่ตกนะครับ บ่ตกกลางงานก็ตกต้นงานตกต้นงานก็ตกปลายงานนะครับตกเกือบ ทุกปีก็ว่าได้นะครับบ่เคยมีพลาดนะครับ แต่ว่าปีนี้เหลือเวลาอีกมื้อนี้กับมื้ออื่นนะครับบ่ฮู้ว่าจะเป็นจังใดนะครับ ครับวันนี้ เที่ยงๆนี่ฝนก็สิมาตกให้อยู่นะครับ แต่ก็คงตกบ่แห้งปานใดนะครับแต่เป็นไปได้ก็อยากให้ฝนมันตกให้ชุ่มฉ่ำนะครับ เพราะว่าหญ้า ในตรงไร่ตรงนาก็ แห้งกรอบไปเบิดแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะครับครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ฝากบอกพี่บอกน้องเขานำแน่นะครับให้ใส่ความระมัดระวังในการบ่ว่าจะจุดเผาขยะก็ตามนะครับแต่ว่าท่านใดที่จะไปจุดเผาวัชพืชต่างๆก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ช่วงนี้อย่าฝ่าไปจุดเด้ออย่าฝ่าไปเผาบ่ว่าจะไปเผาหญ้าเผาเฟืองก็ตามนะครับในตรงไร่ตรงนาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเผาไปแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นไฟลามทุ่งนะครับมันบ่สามารถควบคุมได้ง่ายนะครับ มันต้องใช้กำลังคนพอสมควรนะครับพี่น้องเขาก็อย่าฝ่าไปเผานะครับ เพราะว่าก็ผิดพรบการเผา วัชพืชนำนะครับ ก็ ขอความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่จากน้องนะครับเพราะว่าช่วง2-3 มื้อที่ผ่านมานะครับทางหน่วยงานอบตเพิ่นก็ ควบคุมเพลิง มือเว้นมือเกือบทุกมือเลยนะครับออกเผาออกคนเผาคน